สวัสดีครับนักเรียน ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่8แล้วนะครับ ซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ที่8เนี่ยก็จะต่อจาก กิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่แล้วคือ ครั้งที่7นะครับเรื่องสมบัติการดูดซับน้ำและวัสดุที่ใช้ทำวันนี้จะเน้นไปที่วัสดุที่ใช้ทำนะครับวัสดุที่นำทำแล้วกลายเป็นวัตถุมันทำมาจากอะไรบ้างนะครับก่อนอื่น ครูขอทบทวน ของเก่านิดนึงนะครับก็คือเรื่องวัสดุคืออะไรนะครับมีกี่อย่างมีกี่ประเภทนะครับวัสดุมีทั้งหมดสองประเภทหนึ่งก็คือวัสดุตามธรรมชาติ อีกอันหนึ่งก็คือวัสดุสังเคราะห์คำว่าวัสดุสังเคราะห์คือเกิดจากกระบวนการผลิตของมนุษย์เกิดจากการสร้างของมนุษย์นั่นเองส่วนวัสดุตามธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไม้ ใย นะครับไม้ขนสัตว์เปลือกหอยดินเหนียวนะครับพวกนี้เป็นวัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปคือสมบัติของวัสดุนะครับสมบัติของวัสดุคือลักษณะเฉพาะของวัสดุนั้นๆนะครับเช่นความแข็งความเหนียวความยืดหยุ่นผ่านน้ำผ่านได้ดูดซับน้ำได้เป็นต้นนะครับกันน้ำยึดเกาะถนนอะไรพวกนี้ก็เป็นสมบัติของวัสดุเหมือนกัน ต่อไปเป็นความเหนียวคำว่าความเหนียวคือลักษณะที่มันสามารถ ดึงขาดได้ยากนะครับไม่หักไม่ขาดนะครับเมื่อถูกดึงแล้วนะครับหรือยืดถูกตีเนี่ย นะครับมันจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ และก็วัสดุบางชนิดนะครับสามารถนำมาเปลี่ยนเป็นรูปร่างต่างๆตามความต้องการของวัสดุนั้นๆก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือความแข็งคือความแข็งคือความทนทานการขูดการขีดการข่วน นั่นคือความแข็งกันนะครับความแข็งนั่นเอง ต่อไปก็คือความยืดหยุ่นยืดหยุ่นนี่คือหมายความว่า ลักษณะของวัตถุที่สามารถยืดนะฮะยืดจากรูปร่างเดิมยืดจากรูปร่างเดิมขยายจากรูปร่างเดิมแล้วมันกลับสู่รูปร่างเดิมคือหมายความว่าเมื่อออกแรงกระทำวัตถุนั้นแล้ววัตถุนั้นสามารถยืดขยายออกเสร็จแล้วนะครับสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมอย่างเช่นยางนะครับยางเมื่อยางแผ่นยางเรียนยางยืดออกเรียนปล่อยยางกลับคืนสู่รูปร่างเดิมอย่างนี้เรียกว่าการยืดหยุ่นครับอย่างเช่นลูกโป่งเมื่อนักเรียนเป่านะครับนักเรียนเป่าลูกโป่งให้ เป่าลูกโป่ง แก๊สเข้าไปในลูกโป่งทำให้ลูกโป่งขยาย ลูกโป่งขยายเราปล่อยแก๊สออกปั๊บลูกโป่งก็แฟบกลับคืนสู่ร่างเดิมก่อนที่เราเป่านั่นเองเรียกว่าสมบัติการยืดหยุ่นนะครับ ต่อไปนะครับนอกจากสมบัติการแล้วต่อไปวัสดุที่ใช้ทำบ้านนะครับวัสดุที่ใช้ทำบ้านนะครับอันนั้นเป็นสมบัติต่อไปก็คือวัสดุที่ใช้ทำ นะครับเราจะว่าเรื่องวัสดุวันนี้เราเรียนจะว่าเรื่องวัสดุที่ใช้ทำเป็นวัตถุ วัสดุก็คือ ครับสิ่งต่างๆที่สามารถเอามาสร้างเอามาต่อกลายเป็นวัตถุ อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นภาพถามว่าจากภาพนะครับทำมาจากวัสดุชนิดใดนะฮะจากภาพมาจากวัสดุชนิดใดเราก็รู้ว่าจากภาพที่ย้อนมาทำอะไรครับ ทำมาจากไม้นะครับแสดงว่าไม้เป็นวัสดุนะครับหลังจากนั้นเอามาต่อรวมเป็นเข้าเป็นเข้ากลายเป็นบ้านหนึ่งบ้านกลายเป็นวัตถุ ไม้กลายเป็นวัสดุนะครับ เห็นไหมครับคำตอบก็คือไม้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับจากภาพนี้ภาพนี้คืออะไรภาพนี้คือช้อนส้อม ภาพนี้คือช้อนส้อม ช้อนส้อมทำอะไรครับ ช้อนส้อมทำที่ช้อนเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าช้อนเนี่ย มันทำมาได้หลายชนิดเหมือนกันนะฮะถ้าเราพบเนี่ยนะครับแต่รูปที่ครูเอามาเนี่ยก็คือทำมาจากอะไรฮะ โลหะที่ช้อนเนี่ยนะครับช้อนเนี่ยณปัจจุบันเราจะพบว่าด้วยการปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ให้เราทานในร้านเราก็จะไปที่ร้านเราอยากข้าวมันไก่ เขาไม่ให้เรากินที่ร้านเราต้องไปที่บ้านเราต้องอะไรครับสั่งข้าวมันไก่กล่อง สมัยก่อนเขาบอกว่ากล่องสมัยก่อนเขาจะใช้กระดาษห่อหรือเป็นกล่องแต่ปัจจุบันเป็นกล่องอะไรเป็นกล่องพลาสติกเรียบร้อยนะเป็นกล่องพลาสติกเรียบร้อย นะครับเดินทางไกลไม่มีช้อนขอช้อนด้วยนักเรียนจะได้ช้อนพลาสติกเห็นไหมครับช้อนเนี่ยนอกจากจะมีเป็นหลอดแล้วเป็นพลาสติกก็มี นอกนั้นยังมี วัสดุอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า ซึ่งณปัจจุบันก็คือการค้านะครับที่เขาเอามาทำนะครับก็คือโพลิเมอร์นะครับเห็นนักเรียนจะได้เจอท้ายคลิปนะครับตัวนี้ซึ่งเอามาทำเป็นพลาสติกนะครับ ต่อไปนี้ รูปอะไรเอ่ยรูปถังขยะผู้เชื่อว่านักเรียนเคยเห็น หน้าบ้านอาจารย์จะมีซ้ำไปนะครับในโรงเรียนเราก็มีนะครับถังขยะสีเขียวนะครับสีเขียว ถังขยะก็ มีหลายแบบนะครับกทมนี้ ก็มีน้อยขยะใหญ่เป็นพลาสติก ครับทำที่ไปใส่ไว้ นะครับขยะนี้ก็เอาไปแยกขยะ ครับการแยกขยะมีหลายสีขยะแห้งขยะรีไซเคิล จะมีเรื่องต่อไปอย่างนี้นะครับ นะครับ ข้อนี้ตอบไปเลย นะครับข้อนี้คำตอบก็คือ อะไรครับ พลาสติกนั่นเองนะครับ พลาสติกนั่นเองต่อไปนะครับ จากผ้ามีสมบัติอย่างไร นี่ เป็นสมบัติของ วัสดุนะครับ เป็นสมบัติของวัสดุนะครับ ก็คือสมบัติของวัสดุก็คืออะไรครับอันนี้ จากผ้าเป็นรูปอะไรผ้าขนมนั่นเองนะครับผ้าขนมเป็นว่าผ้าเนี่ยสมบัติของผ้าเลยที่เราเรียนกันไปแล้วเราเศษผ้ามาจุ่มให้นักเรียนดูนะครับปรากฏว่าอะไรเศษผ้า มาทำไมฮะ ดูดซับน้ำได้ดี นะครับดูดซับน้ำได้ดีนะครับ ต่อไปอะไรเอ่ยคุณเชื่อว่านักเรียนจะรู้จัก มันก็คือ ล้อนั่นเองล้อรถยนต์ แต่ที่เอามาให้นักเรียนเรียนยางนะไม่ได้ให้นักเรียนเรียนดูไม่ให้ดูยางแต่ไม่ยางเนี่ย มันไม่ได้เรียบยางมันไม่ได้เรียบนะมันทำไมฮะ มันเป็นลายเส้นลายเส้นเราเรียกดอกยาง ดอกยางมีไว้ทำอะไรดอกยาง ดอกยางคุณสมบัติมันคือการกันน้ำนั่นเองนะครับการกันน้ำนั่นเองเพื่อไม่ให้น้ำเกาะติดกับยางเพื่อไม่ให้ลดลื่นกัน การลดลื่นอะไรนะครับครับนั่นก็คือมันกันน้ำนั่นเองนะครับกันน้ำนั่นเอง ครับกันน้ำนั่นเอง อันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องจะยกตัวอย่างสมบัติของวัสดุแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำนะครับเราจะเห็นว่าผู้ยกช้อนยกไม้ นะครับแล้วก็ยกพลาสติก จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับเยอะกว่านี้นะครับมันเยอะกว่านี้มากมายต่อไปนะครับ สมบัติของวัสดุนะครับที่วัสดุเนี่ยมันมีหลายชนิดมากเลยนะครับ เช่นไม้เหล็กกระดาษพลาสติกผ้ายางซึ่งแต่ละอย่างสมบัติต่างกันมากเลย นะครับซึ่งแต่ละอย่างสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ไม้กับเหล็กก็อย่างหนึ่งถามว่าไม้แข็งไหมแข็งแข็งแข็งไหมเหล็กแข็งแข็งนะครับ อันดับแรกเลยสมบัติมันคือความแข็งแข็ง แต่ระหว่างไม้กับเหล็กใครทนกว่ากันก็ต้องเป็นเหล็ก ก็ต้องเป็นเหล็กทนกว่านะครับแต่ว่าระยะงานก็พอกันนะครับ อันดับแรกคือไม้ เด็กๆจะบอกว่าความตัวอย่างไม้เป็นอะไรเป็นท่อนที่เขาเรียกว่าท่อนสูง ท่อนสูงอันนี้ครับเขาจะเข้ากระบวนการ แปรรูป เป็นแผ่น เป็นแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แผ่นบางแผ่นหนาแผ่นเรียบ เสร็จแล้วก็เอาไปทำประกอบเป็นโต๊ะเป็นบานเป็นเรือเป็นอะไรอะเก้าอี้เป็นรั้วเป็นข้อสารเป็น เยอะแยะมากมายนะครับ นะนั่นก็คือไม้นะวัสดุก็คือไม้แต่ว่าเอาไปประกอบแล้วกลายเป็นวัตถุอย่างเช่นยกตัวอย่างโต๊ะ เรือเก้าอี้บ้านพวกนี้เป็นวัตถุนะที่ทำไม้นั่นเอง เพราะฉะนั้นสมบัติมันคืออะไรฮะอันดับแรกเลยความแข็งแรงทนทาน อันดับสองมันเป็นสนิม แต่อันดับสามมันคือมันช้าถามว่าผุไหมแต่ระยะเวลาที่มันจะผุช้า หรือนานนะครับทีนี้เด็กครับ มันยังมีไม้ประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าไม้อัด เพราะฉะนั้นเด็กๆระวังเมื่อไหร่ใช้คำว่าไม้อัดเนี่ย มันไม่ได้ช้ามันไหวน้ำได้แต่เนี่ยโดนน้ำได้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไม้จริงมันเป็นไม้แท้ไม่ใช่ไม้เกิดจากกระบวนการเอาเศษไม้มาอัดกลายเป็นไม้โดนน้ำได้ถ้าเป็นไม้โดนน้ำมันฝ่อมันบวมนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าพูดถึงไม้ก็ต้องเป็นไม้แท้ต้นไม้ครับประมาณนั้น ต่อไปเหล็กนะครับเหล็กเนี่ย นะครับจริงๆแล้วเหล็กที่นักเรียนเรียนกันเนี่ยมันคือเราเรียกว่าสินแร่นะครับสินแร่จะต้องนำเข้าเตา มันเป็นก้อนนะเด็กๆก้อนสินแร่มันเป็นก้อนก้อนก้อนแร่ก้อนแร่ก้อนเหล็กเป็นก้อนมาเลยครับเสร็จแล้วเขาเรียกว่าการถลุงก็คือเอามันเข้าเตาด้วยความร้อนสูงมากเสร็จแล้วละลายมันกลายเป็นของเหลวจากของแข็งนะครับโดนความร้อนละลายกลายเป็นเหลวเลยแล้วก็เทใส่แม่แบบเป็นเส้นเส้นมา ยืดเป็นเส้นเส้นมาเสร็จแล้วก็เอาไปทำตาม ที่เราต้องการรีดเป็นแผ่นก็ได้ครับรีดเป็นแผ่นก็ได้ทำเป็นเรือรีดเป็นแผ่นประกอบเป็นเรือ นะครับรีดเป็นโค้งเลยเป็นโค้งเอาประกอบเป็นรถเป็นโค้งเอาเป็นจักรยานเป็นโค้งเอาเป็นคันเป็นโค้งเป็นประกอบเป็นรถไฟเป็นสร้างเป็นสร้างน็อต เด็กๆว่าในผมครับ นั่นแหละครับเป็นแร่เหล็กนะครับเป็นก้อนๆแร่เหล็กเป็นก้อนนะครับ แล้วก็เอาไปถลุงเอาไปให้ความร้อนอย่างสูงมันก็จะละลายกลายเป็นของเหลวแล้วก็เอาไปหล่อแม่พิมพ์แม่พิมพ์นะครับแล้วแต่คุณจะสร้างอะไรยืดแข็งเป็นเส้นเส้นได้หมดนะครับทีนี้ข้อดีของเหล็กหรือแร่เหล็กมันมีข้อดีว่ามัน ผุพังยาก นะครับผุพังยากและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่โดยการหล่อนั่นเอง นะครับหล่อเองว่าเหล็กมันจึงเป็น โลหะที่หมุนได้นะครับถามว่าหมดสิ้นไหมหมดสิ้นได้แต่ว่าก็ช้านานมาสามารถเอามาใช้ใหม่ได้ ดังนั้นสมบัติของมันคือความทนทาน สองรูปร่างต่างๆง่ายนะครับและสามก็คือนำความร้อนและเดินฟ้า สี่อันนี้ไม่ใช่สมบัติครับ มันเกิดสนิมนะครับมันเป็นข้อเสียของ เหล็กก็คือมันเกิดสนิมแล้วก็ง่าย ถ้ามันไม่โดนน้ำไม่ที่ เขาเรียกอะไรน้ำไกล ทีนี้มันไปไกลแล้วนะครับ เขาสามารถผลิตอะไรฮะ เขาเรียกอะไรอ่ะ วัตถุกันความชื้น นะครับสีกันความชื้นเอามาทาที่โลหะบ้านก็ใช้นะครับแท่งเหล็กกล่องเหล็กที่เอามาทำหลังคาหน้าบ้านก็ เคลือบด้วย สีกันสนิมนะครับมันก็ช่วยได้ในระดับยืดอายุงานได้ไปนะ ต่อไปกระดาษครับนี้นะครับกระดาษก็คือผลพวงมาจากไม้นะครับจะมีพวงมาจากไม้ก็คือไม้บางชนิดเนี่ยปลูกขึ้นมาเพื่อเอามาทำกระดาษโดยเฉพาะนะครับไม้บางชนิดปลูกขึ้นมาเพื่อเอามาทำกระดาษโดยเฉพาะเลยเช่นไม้ไผ่เปลือกไม้นะครับฟางข้าวยาอะไรพวกนี้นะครับสามารถมาทำเป็นกระดาษ กระดาษนี้ทำอะไรหนังสือพิมพ์แต่ชำระกรอง กระดาษสมุดนักเรียนแทนการกระดาษนะครับเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากกระดาษส่วนใหญ่ถูกแทนที่พลาสติกส่วนใหญ่นะครับแทนที่พลาสติกส่วนใหญ่ คุณสมบัติของกระดาษสามารถพับงอและตัดได้ทำเป็นลำต่างๆได้เบานะครับแต่ข้อเสียมันคือเปื่อยยุ่ยง่ายฉีกขาดง่ายเมื่อโดนน้ำนั่นเองนะครับ ต่อไปพลาสติกครับ เด็กๆครับพลาสติกสำคัญนะปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะสังเกตได้ว่าเราส่วนใหญ่ใช้ที่พลาสติกส่วนใหญ่แล้วนะนี่พลาสติกเนี่ย ไม่จานข้าวเราส่วนใหญ่เจอพลาสติกนะครับเราไปกินข้าวเราเจอการพลาสติกส่วนใหญ่ นะครับมันพลาสติกเข้ามาอยู่ในชีวิตเราในชีวิตประจำวันเราได้เกิด90%เลยนะฮะเด็กๆดูนะครับปากกาดินสอปากกาเนี่ยเด็กเรามาหาใช้ปากกาก็ยังเป็น พลาสติกครับ ลมพลาสติกตาพลาสติกแก้วน้ำก็ยังเป็นพลาสติกข้อดีของพลาสติกก็คือ นะครับหลอมเป็นรูปร่างต่างๆได้ง่ายไม่ซับซ้อนไม่นำน้ำร้อนและไฟฟ้าแล้วก็น้ำเบาทนทานนะพลาสติกเนี่ยไม่ย่อยสลายตามธรรมชาติมันอยู่เป็นร้อยร้อยปีนะครับเป็นร้อยร้อยปีเลยนะมันอยู่เป็นร้อยร้อยปีเลยกว่ามันจะย่อยสลายนะครับพลาสติกโฟมเนี่ยอายุ ยืนยาวทนถาวรมากนะครับ อันนี้คือทำไมเราพยายามลดการใช้พลาสติกกับโฟมให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะได้เพราะมัน อายุการใช้งาน หรือถ้าเราฝังมาเนี่ย มันอายุการใช้งานมันนานมากมาก ต่อไปครับผ้าที่เกิดจากนะครับเส้นใยนะครับผ้าเกิดจากกระบวนการที่นำเส้นใยห่อมาถักถ่ายได้เป็นผ้ามีเส้นใยแบ่งออกสองประเภทหนึ่งก็คือเส้นใยจากธรรมชาติเส้นใยจากธรรมชาติเนี่ยนะครับเราได้จากสองชนิดก็คือเส้นใยจากพืชเส้นใยจากสัตว์นะครับนี่เส้นใยจากพืชก็คือพวกฝ้ายนะฝ้ายนุ่น นะเส้นใยจากสัตว์ก็คือ จากเดี๋ยวนะหม่อน ต้นหม่อนนะครับหม่อนไหมนะต้นไหมกินใบหม่อนนะครับก็เป็นแร่ก็เอามาเป็นเส้นไหมนั่นเองนะคือ หลังนะครับไหม นั่นเองมันเป็นหนอนชนิดหนึ่งนะครับก่อนเป็นแร่ สมบัติคือซับน้ำได้ดีบนแล้วก็ไม่ความร้อนแล้วก็ไฟฟ้านะครับอันนี้เป็น ครับ ต่อไป นะครับ ยาง มีสองประเภทเหมือนกันนะครับ ยางที่หนึ่งก็คือยางที่ได้จากธรรมชาติอีกอันก็คือ ยางที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ นะครับ ยางที่ได้จากธรรมชาติที่ได้จากยางพารา นะครับยางที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์คือยางสังเคราะห์ที่เอามาทำเป็นรองเท้าบูทยางรถยนต์นะครับอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการทดลองนะฮะอันนี้ ครูใช้ อุปกรณ์เดิมเลยนะครับครั้งที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันสิครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย เรื่องของการดูดซับน้ำของวัสดุ นะครับ นะ ไม้ไอติมเป็นไงครับไม้ไอติมดูดซับไหมดูดซับนะครับ พลาสติก ดูดซับไหมพลาสติกไม่ดูดซับนะครับกระดาษดูดซับกระดาษพิมพ์นะครับ กระดาษพิมพ์นี้ก็ดูดซับนะครับเศษผ้าก็ดูดซับครับโฟม ไม่ซับเป็นใส ไม่ซับฟองน้ำซับถุงพลาสติกไม่ซับวัสดุดูดซับ นะครับนี่คุณใช้จาก กิจกรรมครั้งที่แล้วเอามาให้เรียนทำค่อนข้าง นะครับลึกลงไปนิดนึงนะครับอย่างเช่น ฟองน้ำกับ พลาสติกเนี่ยนะครับ ไปนะครับเรามาดูผลการทดลองกันนะครับนี่ไม้ไม้ เรารู้แล้วไม้มันมากครับทำจากอะไรก็ทำไม้ต้นไม้เองนะครับ มันดูซับไหม ครับซับไม่ซับนะครับซับแน่นอนเลย นะครับต่อไปพลาสติกและพลาสติกเนี่ย คุณผู้ฟังนิดนึงมี ให้พลาสติกเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้น เอาใหม่พลาสติกเนี่ยนะครับ ถ้าถามว่าต้นตอการเกิดพลาสติกเกิดจากอะไรต้นตอการเกิดพลาสติกเกิดจาก สิ่งเป็นวัสดุธรรมชาติเลยนะครับ แต่กระบวนการ ทาง เคมีนะครับกลายเป็นเม็ดพลาสติกแล้วก็เอามาเป็นพลาสติกต่างๆถ้าถามว่าต้นตอเกิดจากอะไรต้นตอเกิดจากสิ่งเป็นธรรมชาติเลยนะไม่มีสิ่งที่มันไม่เกิดเลยนะครับ นะฮะพลาสติกมันเกิดจากน้ำมันในธรรมชาตินะครับมันเกิดขึ้นในธรรมชาติเลยนะ ครับ แล้วก็เอามาผลิตจนกลายเป็นพลาสติกนะครับถ้าถามว่าพลาสติกเกิดจากอะไรต้องตอบว่า จริงๆมันต้องว่ามันนะครับแต่เนี่ยครูให้แค่เอาเม็ดพลาสติกก็พอเอาเม็ดพลาสติกก็เอามาเป็นพลาสติกอย่าเพิ่งลึกไปขนาดนั้นนะครับเอาแค่ว่ามันเกิดจากพลาสติกนะครับเอามารีดเอามาหลอมเอามาละลายกลายเป็นแผ่นพลาสติกกลายเป็นพลาสติกกลายเป็น อะไรมั่งถุงพลาสติกแผ่นพลาสติก แม้กระทั่งขวดน้ำที่เราเรียนขวดน้ำใสเนี่ยที่เราเรียนประมาณพลาสติกเหมือนกันนะครับอันนี้เหมือนกัน ก็คือไม่ซับนะครับ กระดาษชำระล้างนี้ให้มาก็คือเอามาเป็นเอากว้างเลยนะครับต้นตอเลยคือเอามาทำไม้นะครับดูดซับนะครับกระดาษหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ซับเศษผ้าเนี่ย เศษผ้าว่าวัสดุนั้นก็คือเส้นใยนะฮะเส้นใยที่เอามาเป็นเสื้อผ้าเส้นใยนี่คือไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปว่าไอ้ผ้าเศษผ้าที่เข้ามาเนี่ยมันเกิดจากใยสังเคราะห์หรือว่าเกิดจาก ใยชาติครูก็เลยใช้คำว่า เส้นใยเดียวนะครับเพราะไม่ได้ นำมาว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองเป็นใยสังเคราะห์นะครับตรงนี้ก็เลยให้คำว่าเส้นใยนะครับซับส่วนโฟมเนี่ย โฟมเนี่ยมันไม่ได้ติดกันนะครับมันติดกันแต่ก็เกิดกระบวนการแน่นจะกลายเป็นโฟมนะครับกลายเป็นโฟมกันแต่ถามว่า จริงๆแล้วถ้าให้ไปมันก็ต้องอธิบายเป็นโพลิเมอร์ทางเคมีซึ่งมันยาวไปเอาแค่ได้รู้ว่ามันไม่พลาสติกก็แล้วกันนะครับไม่ซับนะครับแผ่นใสก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่ซับส่วนฟองน้ำเนี่ย ฟองน้ำเนี่ยนะครับจริงๆถามว่ามันเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งไหมมันก็เป็นนะครับมันก็เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าเราเรียน search นะเลยเขาฟองน้ำมีซ้ำไปนะครับเดี๋ยวเขาฟองน้ำมีซ้ำไปนะครับนี่มันมาจากไหนนะครับมันมาจากเมลามีน เมลามีน คำนี้แหละนะครับเมลามีนเนี่ยเด็กๆอาจจะได้ยินนะครับมันก็เป็น ถ้วยชามมีเมลามีนนะครับแพงด้วยนะฮะก็คือเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ดูซับนะครับทำไมมันเป็นซับมันเป็นคือเด็กๆไอ้ตัวนี้มันถูก กระบวนการทำให้เกิดเป็นรูพุนทำให้เนื้อเป็นรูพุนทำให้ดูซับน้ำได้นะครับทำให้ดูซับน้ำได้นะฮะ มันไม่ได้แน่นเล่นลีนให้แผ่น มันเกิดจากกระบวนการที่เกิดจะทำให้มันขยายตัว แล้วก็เกิดเป็นรูมันทำให้ดูดซับน้ำได้นะครับแต่ถ้าอย่างพลาสติกแผ่นใสกระดาษพลาสติกอะไรพวกนี้พลาสติกเนี่ยมันถูกรีดอัดแน่นจนแน่นแล้วรีดออกมาเป็นแผ่นนั่นเลยไม่กันน้ำนั่นเองอย่างถุงพลาสติกก็ไม่พลาสติกนะครับแล้วก็ไม่ซับน้ำส่วนสำลีนะครับสำลีเนี่ย ประเทศไทยนะครับคำว่าสำลีในประเทศไทยสำลีในประเทศไทยทำมาจากฝ้ายทำมาจากฝ้ายเนี่ย เราคุณไม่มั่นใจว่าเด็กๆรู้จักไหมแต่ผมบอกแม่นต้องรู้จักฝ้ายทำมาจากฝ้ายเอาไปเปิดกระบวนการขัดสีชวีวัน ฟอกขาวจนขาวแล้วก็ตรวจสอบทาง วิทยาศาสตร์การแพทย์จนได้เป็นสำลีมาปราศจากอันตรายนะครับเพราะนั้นก็คือมันก็ดูดซับนะครับ นั่นเอง โอ้ยขอโทษคุณครูพิศระนี่ต้องเป็นซับนะครับนี่ดูซับนะครับคุณครู ลืมขอโทษทีครับต้องเป็นซับสำลีไม่เป็นซับนะครับ สำลีไม่เป็นซับนะครับอันนี้คุณครูพิศระแก้ไม่ทันสำลีไม่ได้เป็นซับนะลูกสำลีไม่ได้เป็นซับนะครับ สรุปผลก็คือ วัสดุที่นำมาเป็นวัตถุมีหลายชนิดครับเช่นไม้เหล็กกระดาษก็ผ้า ซึ่งแต่ละชนิดมีสมบัติแตกต่างกันจึงนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่างกัน บางอย่างเนี่ยนะครับบางอย่างเนี่ย นะครับบางอย่างเนี่ย ก็มี อะไรทำมาจากชนิดเดียวกันแต่เวลาใช้ประโยชน์ก็แตกต่างกัน ทำมาจากชนิดเดียวกันแต่ว่าใช้ประโยชน์แตกต่างกันนะครับ ต่อไป ที่คุณครูบอกว่าเมื่อกี้พลาสติกทำมาจากอะไรนี่เด็กๆรู้ไปพลาสติกทำมาคือพลาสติกเนี่ย แหล่งกำเนิดมาจากปิโตรเลียมนะ ปิโตรเลียมมัน ปิโตรเลียม นี่ปิโตรเลียมเนี่ยรวมเลยคือน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติ นะครับในประเทศไทยผลิตมาจากไทยนะครับสูบมาจากไทยแล้วก็ผ่านการปตท.ผลิตนะครับจนกลายเป็นเม็ดพลาสติกนะครับก๊าซที่ใช้ในประเทศไทยนะครับก็คือเอทิลีนนะครับซึ่งเป็นก๊าซที่ได้จากกระบวนการแยกก๊าซธรรมชาติมานะครับก๊าซธรรมชาติก็คือเอทิลีนซึ่งปตท.เป็นผู้ผลิตนะครับรายใหญ่เลยแหละนะครับรายใหญ่ในประเทศไทยนะครับ หลังจากเรียนฟังคุณครูถึงตรงนี้แล้วนะครับคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับนักเรียนเหมือนเดิมนักเรียนต้องคลิปของครูให้จบ เสร็จแล้วถึงไปทำ Google Form เดิมคราวนี้มี10ข้อ นักเรียนจะทำ Google Form ครูได้10ข้อได้10คะแนนเต็มนักเรียนต้องดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับถึงจะทำข้อสอบได้ วันนี้ครูมีข้อผิดพลาดขอโทษนักเรียนด้วยครูน่าจะตอบว่าครูลืมไปนะครับก็คือสำลีเพราะฉะนั้นสำลีก็คือซับครับแต่ว่าพิมพ์ไว้ไม่ซับนี่ต้องขอโทษทีครับขอโทษด้วยนะครับผิดพลาดสไลด์นะครับ เพราะฉะนั้นสำลีคือซับกับโลกสำลีคือซับนะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วจะคิดว่ามันไม่ดูซับอันนี้ครูต้องขอโทษมาที่นี้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมนะครับดูคลิปให้จบและทำ Google Form จำนวน10ข้อโอเคนะครับสวัสดีครับ